สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
วันนี้เรียกว่าคุณพ่อได้หรือยัง
ครับ เตรียม
อ่า
เขาเรียกว่าเตรียมเป็นคุณพ่อดีกว่าครับ เราก็เราก็หมายถึงว่าตอนนี้เราก็ดูแลเรื่องสุขภาพของเราไปก่อน แล้วก็ของของนุ่นด้วยก่อนที่เราจะอ่าจะเป็นขั้นตอนจะเป็นขั้นตอนต่อไป
เตรียมตัวเป็น อ่าจะเป็นป๊าป๊าแล้วว่ารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดี ผมว่ามันเป็น chapter ของชีวิต ผมว่าทุกคนเขาก็อยากที่จะมี chapter นี้เหมือนกันนะก็คือเป็น chapter ที่สมบูรณ์สำหรับครอบครัวของเราเองเลยโดยตรง
เออ เออ เออแล้วพี่นุ่นเป็นไงบ้างพี่นุ่นต้องเตรียมตัวเยอะไหม
อ่าคุณหมอว่ายังไง
อ่ะถือว่าเขาเตรียมตัวมาประมาณ สอง ปีแล้วนะ คือเตรียมตัวของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มเป็นห่วงเรื่องการกิน ดูแลสุขภาพเรื่องกินเรื่องนอน แล้วก็มีออกกำลังกายบ้างสัก สองสาม วันต่ออาทิตย์ มันก็เลยถือว่าเขาตอนนี้คือดี เวลาเขาเช็คพวกอ่า level ของเขาเนี่ยมันก็ออกมาโอเคครับ
ต้องนอนแช่หรือว่าต้องแบบพักเยอะๆหรือว่าต้องยังไงไหม
นอนแช่มันก็จะออกแนวขี้เกียจ <laughs> ผมว่าน้ำน้ำหนักก็จะขึ้นด้วยฮะถ้านอนแช่ครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
เราต้องลุกเราต้องลุกแล้วก็ออกมาออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
ด้วยความที่คุณแม่เขาเป็นคน ว่าที่คุณแม่เขาเป็นคน alert เป็นคนแบบ ดีดเยอะอยู่เราควบคุมภรรยาเรายังไงบ้าง
ก็ ก็ให้ให้ให้เดินลู่เยอะๆครับ
อืม
แรงจะได้หมด ใช่ครับเวลาเราจะทำอะไรเวลาแรงหมดปุ๊บมันก็ไม่ไม่ค่อยมีแรงมาเถียงกับเราครับ
<laughs> อ๋อ
ครับ
ก็ให้ burn burn ไปเลย
อ่าใช่ใช่ burn ไปเลย burn เต็มที่แล้วก็จะบอกไม่พอไม่พอ
<laughs>
แต่เหมือนพี่นุ่นก็มีช่วงเครียดเนาะแบบว่าเหมือนเขากังวลเยอะมากเหมือนกัน
เอ่อเรื่องเครียดเนี่ยมีแน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราเราข้ามมาด้วยกันแล้วก็ผ่านมาด้วยกันแล้ว มันก็มันก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็หนึ่งคือเป็นคนของสังคมอะเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีคำถามค่อนข้างเยอะเรื่องตรงนี้ แล้วก็สำหรับผมมันยังพอได้อยู่แต่ว่าน้ำหนักก็จะอยู่ที่เขามากกว่าครับที่เขารู้สึกเครียด
ตอนนั้นคือช่วงที่แบบมันเจอคำถามอะไรเยอะๆพี่หลุยบอกพี่นุ่นยังไง
เราไม่ไม่อยากที่จะบอกเขาเยอะเพราะว่าเขาเองก็เข้าใจอะแหละเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นคำถามที่อาจจะเป็นเป็นคำถามหวังดี
อ่าอ่า
แต่ว่าถามในเวลาที่ผิดมันก็มันมันก็เลยจะฟังเหมือนไม่ได้เป็นคำถามที่หวังดีมาก มันอยู่ที่ว่าคำถามมาเมื่อไหร่มากกว่า
อืมแต่ตอนนี้พอคุณหมอบอกก็คือแบบมันทำให้แบบ
คือสบสบายใจขึ้นเยอะ แล้วก็เขาได้ได้ปล่อยได้ปล่อยด้วย แล้วก็ผมว่านี่มันเป็นจุดสำคัญน่ะที่ว่าเราไปตั้งใจเกินไป หรือว่าเราไปเครียดกับมันเกินไป โดยเฉพาะอะไรที่มันที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันมันจะไปยุ่งกับฮอร์โมน มันจะไปยุ่งกับหลาย ๆ อย่างที่มันจะ ทำให้มันเหนื่อยกว่าเดิมอ่ะมีปัญหามากกว่าเดิม
คุณหมอบอกไหมคะว่าจะยิ้มกว้างได้แบบเฮสุดๆเนี่ยคือแบบแบบ เออ
อันเนี้ยต้องต้องอยู่ที่เขาครับ แต่ว่าเราก็เราก็มีวางแผนอยู่แล้วครับว่าช่วงเวลาไหนแต่เราก็ยังอุบไว้ก่อน เราก็ยังไม่ได้บอกเพราะว่าการที่ว่าผมไปไปพูดออกมา มันก็จำเป็นเป็น deadline แล้ว ถ้าผมบอกว่าอ๋อมาสิ้นปีนี้ธันวาอย่างเงี้ยปุ๊บคราวนี้มันธันวามันเป็นเป็น deadline ให้เขาผมเนี่ยแหละเป็นคนพูดออกมาปั๊บแล้วไปกดดันเขาเอง
อ่า อ่า
ซึ่งผมก็เลยไม่อยากที่จะมี deadline ให้เขา ก็คือเมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าเขาพร้อมแล้วก็เขาอยากเนี่ยก็หลุยส์ก็ยืนอยู่ตรงนั้นตลอดครับ
ถือเลิกไหมคะพี่พี่พี่หลุยกับพี่นุ่นถือเลิกอะไรแบบนี้ไหม
ไม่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 ถือฤกษ์ครับ
อืม
คือผมขอแค่ให้ขอให้ได้มีได้มีลูกสักคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
ก็น่าจะปีหน้าประมาณนี้ไหมคะ
โดยก็โดยประมาณนั้นครับ เพราะเราก็ไม่อยากที่จะ delay มันไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่ ก็ถ้าเป็นปลายปีอย่างน้อยผมพาเขาไปเที่ยว ไปปีนเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรนะ
ไม่คือ
หมายถึงว่าโกรธเหมือนกันนะ
คือการการที่ว่าเขาได้ไปทำไปไปได้ได้ไปอ่าได้ออกไปข้างนอก มันคือได้ปล่อยแล้วได้ไปธรรมชาติไปสู่อากาศไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนมันก็อาจจะไม่ถึงกับปีนก็ได้ไปแคมปิ้งก็ได้ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อ๋อเพราะเมื่อกี้บอกปีนเขาเอ้ยเมื่อกี้ยังบอกว่าให้คุณนุ่น
ความจริงเขาอะอยากปีนเขาอะอยากไป
คืออยากทิ้งทวนก่อนที่จะมีน้องเนี่ย
เออใช่ประมาณนั้นคือแบบเอาแบบเต็มที่เลยเพราะว่าเวลาเริ่มมีน้องเสร็จปุ๊บมันก็คือยาว
ไม่ได้แล้ว
อ่ามันก็จะยากแล้ว
แต่คือตอนนี้เหมือนพี่หลุยพูดว่าแบบอยากมีสักสักคนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือความตั้งใจอยากมีสักกี่คน
ครับใช่ครับใช่ครับ หมายถึงว่าถ้าเขามีสองคนก็คงดี
อ่า
เพราะว่าผมคิดว่าสองคนเนี่ยมันก็คือประมาณโอเคแล้ว
อัน
มันก็คือได้เป็นเพื่อนกันได้ดูแลกัน
อยากมีพร้อมกันสองคนหรือว่า
สอง เออ
ได้หมด
ได้หมด
คือมันเราเราเราเองก็ยังไม่อยากที่จะแบบโลภหรืออะไรแบบเฮ้ยต้องพร้อมกันต้องเป็น twin ต้องเป็นต้องเป็นลูกแฝดต้องเป็นอะไรไม่ไม่มันไม่จำเป็นครับ คือถ้ามาแฝดก็เยี่ยม มาคนเดียวก็เยี่ยม
คือตอนนี้คือ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็
ก็ดี
มาสองก็ดี
ก็ดี
อ่า
เออ
แล้วอย่างนี้มันเหมือนคุยถึงอนาคตเรื่องชื่อไปเลยไหมแบบคิดเล่นๆไปก่อนเลยมีไหม
ความจริงเรื่องชื่อก็มีคุยกันบ้าง
อ่า
เอ้ย
นิดๆหน่อยๆว่าเออว่าแนวทางจะไปแนวทางไหนเพราะรู้สึกว่ายุคนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบลูกครึ่ง
<laughs> อ่า
ชื่อฝรั่งเยอะ
เออ
ผมก็เลยแบบนุ่นเราแบบ
ใครจ๋าเหรอ
ย้อนสอนหน่อยไทยจ๋าหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่ารักกว่า
ย้อนสอน อันอาทิอาทิอาทิหน่อยอาทิ
ฮะ
มะลิเหรอ
<laughs>
ไม่ผมผมเป็นคนที่ชอบมะลิอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็แต่ว่าผมว่ามันเป็น มันเป็นชื่อที่น่ารักอะแหละ แต่ว่าเราก็อยากที่จะให้มัน special สำหรับเขาแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะ special เพราะบางคนเขาอาจจะเอาเป็นเป็นชื่อของเทพเจ้านู่นเทพเจ้านี่มาใช้แล้วแบบเขาเขาเอามันแบบเพื่อนบางคนเขาก็มีอ่ะแล้ว
อ่าอ่า
อ่า
เราก็เลยแบบเฮ้ย มันก็อาจจะสูงเกินไป
อ่า
เราก็เลยอยากที่จะอะไรที่มันที่มัน
อ่าอ่า normal นะ
เออเอาแบบง่าย ๆ แล้วก็เหมือนเป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งแค่นั้นนะ
อ่า
ดูเหมือนพี่พี่หลุยดูมีความสุขมากเวลาพูดเรื่องนี้โอ้
เวลาพูดถึงเรื่องลูกเรื่อง
คือแบบ
หรอ
ครอบครัวเออ
ยิ้มแบบ
นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่อยากดีใจเร็วเกินไปเราก็เราก็ต้อง
เออ
ต้องรอเวลา
เราก็ต้องรอเวลาแล้วก็ต้องเผื่อตัวเองไว้ด้วยครับ
อ่าเข้าใจได้
อ่า
เออไว้
เดี๋ยวเฮเมื่อไหร่จุดพลุเลยนะคะ
ครับ
อ่า
มีคนร่วมยินดีเยอะ
ครับผมขอบคุณมาก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หลุยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หลุยค่ะเอาทุกคน